สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามารีวิวบวกกับแกะกล่องคุณอาเรียโต๊ะข้างๆพูดรัสเซียหวานใส่ซะหัวใจจะวายเล่มพิเศษที่เป็นฉบับเบื้องหลังนะครับผมซึ่งอันนี้จะเป็นชุดพิเศษชุดเล็กนะมันจะมีชุดพิเศษชุดใหญ่กว่านี้แล้วก็มีธรรมดานะครับผมซึ่งสำหรับชุดเล็กใช่ไหมมันก็จะให้กล่องมา ราคาของมันนะครับจะอยู่ที่695 บาทนะครับข้างในเนี่ยนอกจากจะมีนิยายแล้วใช่ไหมมันก็จะมีเล่มเล็กนะครับที่เป็น short story แถมนะครับ มีเป็นพวกอะคริลิกนะครับที่ใช้เป็นสายคล้องหรือสายห้อยอะไรได้อันนึงนะครับ มีโปสการ์ด1ใบนะครับผม แล้วก็มีนะครับเป็นการ์ดใสอีก1แผ่นนะครับผมที่เหลือก็จะเป็นนิยายใช่ไหมทีนี้เราก็จะมาพูดถึงตัวนิยายนะครับผมซึ่งตัวนิยายนะครับต้องบอกก่อนว่า มันจะแบ่งออกเป็น3ส่วนนะ3ส่วนที่ว่าก็คือว่าเป็นสิ่งแรกนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นภาพสีนะครับแต่ภาพสีเนี้ยมันจะอยู่ที่ส่วนสุดท้ายซะมากกว่านะ3ส่วนที่ผมบอกนะครับก็คือ ส่วนที่เป็นเรื่องสั้นนะครับผมจะเป็นเรื่องสั้นที่แถมมาจากเล่ม1ถึงเล่ม7นะครับแล้วก็จะมีเล่ม 4.5 ด้วยเรื่องสั้นที่ผมบอกว่าแถมมาก็จะเป็นประเภทนี้ครับคือเป็น short story นะครับหรือเป็นเรื่องสั้นที่มี3ตอนนะซึ่งเป็นสิ่งที่แถมมาในชุดพิเศษประมาณชุดกลางนะครับผมหรือชุดเล็กก็มีแล้วถ้าเกิดใครซื้อเล่มธรรมดานะครับมันก็จะไม่มีการซื้อเล่มนี้ก็ค่อนข้างคุ้ม แต่ถ้าเกิดใครที่ซื้อพวกชุดพิเศษไปแล้วนะครับที่แถมพวกเรื่องสั้นไปแล้วใช่ไหมมันก็อาจจะขาดทุนนิดนึงนะแต่ว่ามันก็จะมีสิ่งที่แตกต่างเกิดขึ้นก็คือว่าปกติเนี่ยถ้าเกิดเป็นเนื้อเรื่องที่เป็นในพวกเรื่องสั้นพวกนี้ใช่ไหมมันก็จะไม่มีภาพประกอบไม่มีอะไรเลย แต่ถ้าเป็นในนี้นะครับในหนึ่งเล่มเนี่ยมันก็จะมีภาพประกอบให้สักภาพหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพประกอบของเล่ม1ใช่ไหม เล่ม2ก็จะเป็นภาพประกอบเล่มนี้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นภาพประกอบของเล่ม3นะครับพูดง่ายๆคือมันจะเป็นเนื้อเรื่องที่แถมมาแล้วก็จะมีภาพประกอบนี้เล่ม4อันนี้คือ 4.5 อันนี้นี่คือเล่ม5นะครับผมอันนี้คือเล่ม6แล้วก็ปิดท้ายด้วยภาพประกอบของเล่ม7นะครับผมซึ่งเป็นภาพที่คล้ายกับหน้ากล่องเพียงแต่ว่าเปลี่ยนเป็นยูกิแทนแล้วทีนี้ก็เข้าสู่ส่วนที่2ครับอันนี้ก็จะมีแถมนิดนึงนะ มันก็อาจจะมีนะครับอันนี้อาจจะขอโทษทีอันนี้อาจจะเป็นช่วงภาพประกอบของเล่ม7นะครับอาจจะมีการผิดพลาดนิดนึงนะและที่ช่วงแถมที่2ก็คือเป็นของแถมจากอีเวนต์นะครับผมซึ่งสำหรับของแถมจากอีเวนต์ใช่ไหมน่าจะแจกในงานที่ญี่ปุ่นนะครับซึ่งถ้าเกิดใครเป็นคนไทยนะครับอาจจะมีปัญหานะก็คือว่าอาจจะไม่ได้นะผมก็ไม่รู้ว่ามันมีการแถมในชุดเล่มไหนหรือเปล่านะครับแต่ในนี้มันก็มารวมเล่มด้วยนะครับก็จะเป็นเนื้อเรื่องอีเวนต์พิเศษนะมันก็จะมีเนื้อเรื่องอยู่3ตอนนะตอนแรกก็เหมือนกับว่ามีพนักงานพาร์ทไทม์คนหนึ่งในร้านอนิเมะใช่ไหมเจอตัวของไซยากะนะครับตัวเนี้ยเข้ามาก็คิดว่าเป็นพรหมลิขิต
แต่พอเจอตัวโนโนอะที่มาเป็นเพื่อนเขาก็รีบหลบไปเพราะเขาไม่ถูกกับสาวเกล
แล้วก็เจอตัวยูกิเข้ามาซื้ อของโอตาคุใช่ไหมแล้วก็บอกว่าซื้อให้พี่ชายเขาก็อิจฉาพี่ชายก่อนที่จะมาเจออาเรียนะครับแต่สุดท้ายพอรู้ว่าอาเรียมาซื้อ novel เพื่ออยากอ่านกับคนที่แอบชอบใช่ไหมเขาก็เกิดอาการปลงๆนะครับก่อนที่จะเจอพระเอกก็คือพระเอกเข้ามาปุ๊บเขาเห็นพระเอกซื้อพวก novel ที่มันโจ่งแจ้งนะครับเป็นแบบ18บวกใช่ไหมเขาก็บอกว่าในอนาคตเนี่ยพระเอกอาจจะเหมือนตนอันนี้ก็คือเป็นเรื่องย่อยๆมาอีก2ตอนนะครับก็จะเป็นตอนที่ทุกคนกำลังเล่นเกมอยู่อันนึงใช่ไหมเนื่องจากพระเอกก็มั่นใจว่าเขาเนี่ยจะชนะแน่นอนแต่สุดท้ายครับเขาก็โดนตัวไซยากะหลอกนะครับทำให้เขาเป็นฝ่ายพ่ายแพ้เกมเนี่ยผมก็ไม่รู้นะเป็นเกมอะไรนะครับเพราะไม่เคยเล่นแต่มันชื่อว่า Werewolf มั้งนะครับเป็นเกมที่หาคนแตกต่างนะอันนี้ก็คือคร่าวๆส่วนตอนสุดท้ายนี่ก็เป็นตอนที่พระเอกฝันนะฝันถึงตอนแรกก็ฝันถึงครอบครัวกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตาก่อนที่จะฝันเห็นตัวอาเรียเป็นซาคิวปัสใช่ไหมอาเรียก็บอกว่าจะมามอบความสุขให้เขาอะไรประมาณนี้แต่เนื่องจากเธอไม่รู้ใช่ไหมมันก็เลยทำให้เธอทำอะไรไม่เป็นนอกจากนวดกดจุดให้เท่านั้นคือนวดผ่อนคลายพระเอกตื่นขึ้นมาก็เกิดอาการอับอายส่วนที่เป็นของแถมเนี่ยคือเป็นตอนใหม่นะครับคือเป็นช่วงที่3มันจะมีเนื้อเรื่องประมาณ2ตอนนะตอนแรกนะครับก็จะเป็นตอนทุกคนเนี่ยครับไปที่คาเฟ่แมวกันในนี้มันก็จะมีฉาก service นิดหน่อยนะครับก็คือจะมีของตัวของอายาโนะคือตัวนี้นะ เนื่องจากเธอเป็นคนที่ลบตัวตนได้ดีใช่ไหมมันก็เลยทำให้พวกแมวเนี่ยมองเหมือนเป็นพวกที่วางของเป็นพวก tower ทำให้แมวมาปีนเล่นนะครับผมในเวลาเดียวกันในขณะที่ทุกคนกำลังเข้าหาแมวใช่ไหมมันก็จะมีแมวตัวหนึ่งนะครับที่เป็นท่าทางเป็นองค์หญิงนะเป็นเย็นชามีตาสีฟ้าแล้วก็ขนสีขาวมันไม่เล่นกับใครมันเล่นกับพระเอกใช่ไหมพอตัวอาเรียเข้ามาเล่นด้วยใช่ไหมมันก็ไม่สนใจมันมีชื่อว่าอารีอานะครับเหมือนเป็นเจ้าหญิงของคาเฟ่แมวใช่ไหมพอตัวมาริยะมาหาใช่ไหมตัวแมวมันก็เหมือนกับมีการเอาหางเนี่ยตีมือมาริยะใช่ไหมแล้วก็สบตาอาเรียเหมือนก็บอกว่าเธอก็ลำบากเหมือนกันใช่ไหมพอแมวเดินไปปุ๊บมันก็มีแมวตัวผู้เข้าไปหาแมวก็ขับไล่ไปอาเรียก็มองไปหาแมวตัวนั้นแล้วก็บอกว่าเธอก็เหมือนกันใช่ไหมพูดง่ายคือเป็นมิตรภาพระหว่างคนกับแมวครับที่เกิดขึ้นส่วนตอนสุดท้ายเนี่ยมันก็จะเป็นอีเวนต์แถมนะครับผมเป็นตอนที่มันจะมีศึกขี่ม้ากันน่ะที่พระเอกต้องเป็นฐานให้อาเรียแล้วก็จะมีอีก2คนมาต่อข้างหลังใช่ไหมที่3คนจะเป็นฐานแล้วมีคนอยู่ข้างบนใช่ไหมที่จะต้องชิงผ้าผูกผมกันน่ะถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะอยู่ราวเล่ม5เล่ม6มั้งนะครับผมที่จะมีการแข่งขันกันเกิดขึ้นซึ่งตรงนี้จะเป็นเหตุการณ์ที่ฝึกซ้อมกันมันก็จะมีรุ่นพี่ซูมิเระนะครับที่เป็นพวกคณะกรรมการคุมกฎอะไรประมาณนี้ที่เป็นฝ่ายจับนักเรียนที่ใช้ความรุนแรงเนี่ยก็มาเสนอว่าไปฝึกในสระน้ำกันดีกว่ามันก็เลยทำให้เกิดอีเวนต์ใส่ชุดว่ายน้ำเกิดขึ้นนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้ ซึ่งในระหว่างการฝึกก็จะมีฉากลามกนี้นิดหน่อยนะครับผมซึ่งก็จะเป็นฉากที่พระเอกเนี่ยล้มลงไปแล้วก็ไปโดนก้นของอาเรียประมาณนี้นะอาจจะโดนส่วนอื่นเปล่าไม่แน่ใจนะอันนี้ก็จะเป็นรุ่นพี่ที่เป็นชมรมเครื่องดนตรีอ่ะที่เป็นชมรมตีเป่าที่ออกลามกนิดนึงในนี้ก็จะเป็นทีมของพระเอกใช่ไหมที่มาฝึกกันก็จะมีฉากใส่ service ชุดว่ายน้ำนะครับผมอันนี้จะเป็นรุ่นพี่ประธานชมรมอันนี้ก็จะเป็นรุ่นพี่ลามกนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นชุดของอาเรีย ก่อนที่มันจะมีเหตุการณ์ที่ว่าพออาเรียเนี่ยโดนสัมผัสเอกสัมผัสร่างกายในบางจุดใช่ไหมที่เป็นจุดซ่อนเร้นนิดนึงแล้วกันใช่ไหมมันก็ทำให้เธองอนพระเอกก็เลยต้องมาเลี้ยงข้าวแต่นางเอกก็มีความรู้สึกว่าครั้งแรกของเธอเนี่ยมันแค่600 เยนเองหรืออะไรประมาณนี้ใช่ไหมก่อนที่ตัวมาริยาใช่ไหมจะลากพระเอกไปเล่นสไลเดอร์เพื่อที่จะคลี่คลายสถานการณ์ที่กระอักกระอ่วนนี้ใช่ไหมมันก็เลยเป็นการช่วยชีวิตพระเอกไว้แล้วพอไปเล่นสไลเดอร์นะครับพระเอกก็ไปอยู่ด้านหลังเนี่ยก็มองเห็นหน้าอกใช่ไหมแล้วพอรอบ2พอไปอยู่ด้านหน้าใช่ไหมก็มีหน้าอกมาแผ่นหลังเนี่ยเขาก็มีความรู้สึกมันค่อนข้างลำบากใจ แล้วอาเรียก็เข้ามาปรับความเข้าใจอะไรประมาณนี้นะครับมันก็เป็นอีเวนต์ประมาณนี้ก่อนที่จะมาเล่นปืนฉีดน้ำกันแล้วเขาก็แพ้ไปนะเพราะว่าโดนอาเรียยิ้มให้นะครับแต่ว่าฉีดน้ำประมาณนี้ครับในขณะที่เขากำลังเขิน ผมลืมบอกไปเนื่องจากตัวอาเรียเนี่ยอายอยู่ฝ่ายใช่ไหมก็ให้พระเอกบอกเรื่องน่าอายด้วยพระเอกก็บอกว่าตอนที่เขาเห็นอาเรียใส่ชุดว่ายน้ำเนี่ยเขาใจเต้นอะไรประมาณนี้ครับอาเรียก็เลยล้อเขานิดนึงนะครับมีการพูดว่าเขาที่เห็นเธอในชุดว่ายน้ำเนี่ยมองด้วยสายตาลามกใช่ไหมก่อนจะพูดประมาณว่าน่าจะเป็นคนเสเพนะครับคำนี้ผมพยายามหาคำแปลได้แค่นี้นะ อาจจะมีความหมายหรือเปล่าไม่รู้นะครับเป็นการกระซิบที่ข้างหูประมาณนี้ก่อนที่จะไปเล่นปืนฉีดน้ำกันแล้วพระเอกก็โดนฉีดน้ำไปนะครับเพราะไม่กล้าสบสายตาอาเรียอันนี้ประมาณนี้นะครับผมอันนี้เล่มพิเศษมันก็จะมีประมาณนี้ ถามว่าคุ้มไหมนะครับอย่างที่ผมบอกแล้วไงว่ามันจะแบ่งออกเป็น3ส่วนส่วนแรกนะครับใครที่ซื้อเล่มปกติแล้วซื้อชุดพิเศษใช่ไหม มันจะหายไปค่อนข้างครึ่งเล่มเลยนะครับผมต้องใช้คำว่าครึ่งเล่มเลยนะเกินครึ่งด้วยประมาณสัก2ใน3อ่ะ ส่วนนี้คุณจะขาดทุนไปเรียบร้อยแล้วแต่ว่าก็จะมีส่วนที่เพิ่มเข้ามานะครับก็คือเป็นกำไรก็คือจะมีภาพประกอบที่เพิ่มเข้ามา อาจจะเล่มละ2ภาพ3ภาพบ้างนะครับผมถือว่าเป็นการซื้อภาพก็คุ้มนะแต่สำหรับผมนะครับต้องยอมรับว่าผมก็ซื้อเล่มพิเศษไม่ครบทุกเล่มโดยเฉพาะเล่มหนึ่งเนี่ยเป็นเล่มที่ขาดก็ได้ตรงนี้มาช่วยเสริมนะครับก็ถือว่าคืนทุนในระดับหนึ่งแต่ก็ถือว่าไม่คุ้มนะครับต้องใช้คำนี้ส่วนที่2นะครับเป็นส่วนที่มีอีเวนต์จากญี่ปุ่นนะครับผมน่าจะเป็นงานอีเวนต์นะตรงนี้นะครับซึ่งส่วนนี้ผมก็ไม่ได้อยู่ญี่ปุ่นใช่ไหมแล้วก็ไม่มีใครหิ้วไม่มีข้อมูลอะไรด้วยใช่ไหมก็ถือว่าเป็นการอ่านเพิ่มมาก็ค่อนข้างคุ้มสุดท้ายเป็นของแถมที่มีเฉพาะในเล่มนี้ก็ถือว่าเป็นตอนใหม่ก็ถือว่าคุ้มนะครับซึ่งโดยรวมนะครับสิ่งที่คุ้มมันก็จะมีเล่มแถมเนี่ยที่เป็น short นะครับที่ถามว่าพิเศษมันอยู่ไหนคือมันอยู่ในเล่มนี้แต่ถามว่า ราคามันแพงขึ้นไหมนะครับอย่างที่ผมบอกไปแล้วไงว่าถ้าเป็นชุดพิเศษใช่ไหมมันจะอยู่ที่695 บาทนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นเล่มธรรมดาเนี่ยมันจะอยู่ที่310 บาทนะครับเราต้องแพงกว่าประมาณสักเกือบ300นะ300เกือบ350 390เลยมั้งเพื่อที่จะได้เล่มพิเศษเล่มเดียวที่ถือว่าคุ้มนะครับส่วนพวกของแถมอย่างอื่นเนี่ยต้องยอมรับนะครับว่าผมก็ไม่ได้สายเก็บของแถมได้มาก็งั้นนะครับไม่ได้มาก็ไม่เป็นไร มันก็เลยทำให้ว่าเราต้องเสียเงินเกือบเท่าตัวเพื่อจะเอานิยายเรื่องสั้นเล่มหนึ่งนะครับสำหรับคนที่เก็บในเรื่องอย่างผมนะมันก็เลยทำให้อยู่ในข้างๆที่ว่ามันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่แต่ก็จำใจต้องซื้อนะครับเพราะต้องยอมรับจริงๆว่าถ้าไม่ซื้อก็คงจะไม่ได้อ่านในเรื่องนะครับผมสำหรับการรีวิวมันก็จะประมาณนี้นะครับผมยังไงก็ขอบคุณนะครับ